ไม่เป็นไรคุณกันผมจะถามประธานคุณมันแค่พรีเซนเตอร์เดี๋ยวผมถามคุณรอแป๊บหนึ่ง
ผมอย่างนี้ผมขอโทษพี่ณวัฒน์ ถ้าพี่ณวัฒน์ถามผมอยากให้พี่ณวัฒน์รอฟังคำตอบเขานิดนึงเพราะว่าพอเขาพูดปุ๊บพี่ณวัฒน์ก็จะขัดขึ้นมา
เดี๋ยวสิครับ
แต่ผมขออนุญาตถ้าพี่ณวัฒน์ถามแล้วผมฝากเขาตอบนิดนึงนะครับ
โอเคผมขอคำตอบ เชิญฮะ
ค่ะสำหรับอีฟอะอีฟต้องบอกก่อนว่าอีฟเข้าใจในสิ่งที่คุณณวัฒน์สื่อสารว่าทำไมไม่มีประกาศลงเฟซบุ๊กหรืออะไรต่างๆที่เป็นสื่อของทางคุณกันจอมพลังเองจะบอกว่าจริงๆอะค่ะในทางปกติอะค่ะมันไม่ได้มีใครมานั่งดูว่าใครอะคือประธานมูลที่ใครคืออะไรยังไงเพราะว่า เราอะโฟกัสในสิ่งที่เราอะค่ะทำอยู่แต่ถามว่าส่วนตัวอีฟเนี่ยมีการปิดบังหรือเปล่าค่ะไม่มีเราก็เอาพูดตรงๆเลยนะคะจะประธานมูลที่หรือไม่ประธานมูลที่ค่ะสถานะก็มันก็คืออาสาสมัครคนนึงเหมือนกันแล้วตัวอีฟอะก็ ลงพื้นที่ทำงานตามปกติไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงค่ะ
เดี๋ยวครับขออนุญาต เบรกนะครับเพราะผมไม่อยากให้ผ่านประเด็นคุณกัน
ไม่ผ่านประเด็นค่ะเราก็คงจะต้องตอบจนกว่า
ไม่ฟังผมนิดนึง อ่ะ ตอนนี้คือคุณตอบ
คุณณวัฒน์จะเข้าใจตรงกันนะคะ
ไม่ตรงครับเพราะตอนนี้คุณเนี่ยกำลังลากไปจุดอื่นคือประธานไม่ประธานก็คืออาสาสมัครไม่ใช่ประธานคือผู้ที่มีอำนาจใช้เงินร่วมกับคนอื่นอีกหนึ่งคน ตรงนี้คือประเด็นและสาระ อาสาสมัครเนี่ยไม่มีตำแหน่งก็ได้มีตำแหน่งก็ได้ประเด็นของผมกลับมาคือคุณคือเป็นผู้ที่นำเงินไปใช้และเป็นประธานมีอำนาจเต็มร่วมกับคนอื่นทำไมถึงไม่แจ้ง
จริงๆเนี่ยค่ะอีฟรู้สึกว่าคำถามเนี้ยค่อนข้างชี้นำว่าอีฟเป็นคนใช้เงินแต่จริงๆแล้วการใช้เงินทั้งหมดอะค่ะมันต้องเกิดจากการที่เรามีมติร่วมกันนะคะว่าเราจะทำภารกิจอะไร
คำถามผมยังไม่ได้ตอบเลยครับทำไมถึงไม่ได้แจ้งกับพี่ๆสื่อมวลชนและพี่น้องชาวไทยที่บริจาคคุณไป200ล้านว่า under by the law เนี่ยคุณเป็นคนคุมอำนาจอันนี้มันสำคัญมากต่อการกระทำในทุกบริบทในสังคมไทยเชิญคุณอีฟครับ
เอางี้ครับ
เชิญคุณอีฟครับคุณกันครับเชิญคุณอีฟ
เดี๋ยวงี้ผมขออนุญาตแทรกนิดนึง นะครับคือตอนเนี้ย ผมขออนุญาตพี่นะผมก็เจอพี่แล้วก็เคารพกันนะครับแต่วันเนี้ยถ้าถามปุ๊บใช่ไหมก็อยากให้ทางน้องอ่ะเขาตอบนิดนึงแล้วพี่อ่ะรอฟังนะครับผมขออนุญาตนะส่วนคำตอบเนี่ยวันเนี้ย นะ จะ โดนใจหรือไม่โดนใจแต่ผมเชื่อพี่
เดี๋ยวครับคุณกัน
งี้พี่
เราจะไม่เล่นสำนวนแล้วนะ
ครับผมยัง
เราจะเล่นหลักการ ในเมื่อสื่อมวลชนที่มาทั้งหมดและที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านทุกคน คุณเคยรู้มาก่อนไหมว่ามูลนิธินี้ เป็นของใคร ใครเป็นประธาน ใครมีอำนาจเซ็นจ่ายเงิน
ครับ
ไม่มีใครรู้เพราะว่าถูกคุณการเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ข้างหน้าบังตลอดคำถามคือทำไมคุณอีฟ ไม่ปรากฏให้เห็นชัดเจนก่อนที่คนจะลุ่มหลงเอาเงินไปให้คุณเยอะขนาดนี้ประเด็นผมมีแค่นี้ครับ
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะไม่มีใครลุ่มเหลิงเอาเงินมาให้อีฟหรอกค่ะเพราะทุกคนที่บริจาคเนี่ย
ไม่ใช่ครับประเด็น
เขาประสงค์เพื่อ
เนี่ยคุณการถ้าคุณการบอกคุณอีฟที่ว่าให้ตอบตามคำถามคือถามว่าทำไมไม่บอก
อย่างนี้ครับ มันกลายเป็นว่าพออีฟพูด ก็เป็นไอ้นั่นไอ้นี่
ผมไม่ พูดเชิญครับเชิญ
อย่างนี้ นะครับคำถามผมตอบเลยอันนี้ผมไม่ตอบนะผมพูดในมุมผมนะ วันนี้ ทุกคนผมเชื่อว่ารู้ว่ามูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้แล้วผมก็ดำเนินการอยู่ในมูลนิธิตรงนี้นะครับส่วนมูลนิธิอื่นนะผมเชื่อว่าชื่อของประธานเนี่ยมันสามารถตรวจเช็คได้ไม่มีใครที่จะปิดบังนะครับส่วนน้องอีฟในเรื่องของการออกสื่อ ผลกระแสน้องก็ไป สื่อก็ไปนะครับขับเคลื่อนการช่วยสังคมลงไปไลฟ์ทำพื้นที่ก็ไปนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครปิดบังหรอกแม้กระทั่งตัวอีฟเองที่ลงไป
บริจาค ทำไมคุณอีฟไม่เปิดตัวมาตั้งแต่แรกเมื่อจะ ตั้งมูลนิธิครับทำไมอยู่ข้างหลังจนวันนี้ถึงยอมออกมา
สวัสดี คุณณวัฒน์นะคะเบื้องต้นอีฟจะบอกว่าจริงๆแล้วอีฟอยู่มาโดยตลอดค่ะพี่ๆสื่อหลายคนก็เคยเจออีฟตั้งแต่ก่อนมีมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้
คำถามของผมคือไม่มีการนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครเป็นประธานใครเป็นผู้มีอำนาจ ใครคือคีย์แมนของมูลนิธิ เปรียบเสมือนกันเป็นพรีเซนเตอร์เงินไหลเข้ามูลนิธิภายใต้ under power ของคุณทั้ง3คนทำไมไม่ชี้แจงให้ชัดเจนว่ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก ให้ตอบให้ตรงประเด็นอย่าตอบไปว่าช่วยคนอื่นทุกคนช่วยหมดทำไมถึงไม่ declare ตัวเองในนามมูลนิธิตั้งแต่ต้นทำให้สังคมไม่สับสนครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบคำถามครับ
ผมขอถามคุณอีฟครับ
เบื้องต้นนะคะจริงๆอีฟไม่เคยปิดบังนะคะใน part ของที่ตัวเองเป็นประธานมูลนิธิค่ะ ในคนที่รู้จักหรือว่าได้เห็นกันนะคะอีฟก็เปิดตัวตลอดนะคะว่าเป็นประธานมูลนิธิรวมถึงการ เรียกว่าไปลงพื้นที่แล้วเจอเจ้าหน้าที่ต่างๆค่ะในส่วนของ part ประสานงานนะคะเป็นตัวของอีฟหมดเลยค่ะในการที่จะต้องทำการ
คุณอีฟเคย public สื่อช่วงไหนบ้างครับที่ตัวเองเป็นประธานมูลนิธิช่วยโชว์
จริงๆ คือ
เอกสาร ย้อนหลังช่วยโชว์ข่าวให้ผมดูนิดนึงครับ
จริงๆแล้วอีฟไม่ใช่คนในสื่อแล้วก็ไม่เคยมี
เดี๋ยวเรากลับมาสู่ประเด็นทำไมถึงไม่บอกผ่าน
อะค่ะ
ทุกคนผ่านสื่อและผู้ที่กำลังจะโอนเงินให้คุณว่าเป็นของคุณประเด็นนี้คือเป็นประเด็นหลักครับ
อย่างนี้
เบื้องต้น
มีสื่อผมถามสื่อมวลชนตรงนี้ว่าใครรู้มาก่อนหน้านี้ไหมก่อนที่จะเป็นข่าวว่าคุณอีฟเป็นประธานถ้ารู้ยกมือขึ้น ไม่มีใครรู้ครับมันเป็นวาระซ่อนเร้นสำหรับผม
อ่ะค่ะ
มันเป็นวาระซ่อนเร้นทำไมครับเข้าประเด็นเลยครับคุณอีฟ
ค่ะอีฟต้องบอกก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันไม่เป็นวาระซ่อนเร้นหรืออะไรหรอกค่ะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้
สำหรับเราถือเป็นวาระซ่อนเร้น
อ่ะเข้าใจค่ะเข้าใจ
เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตผมเป็นคน
คำพูดนี้ผิด ที่ผ่านมารัฐบาลมีพลังไหม เวลาสังคมเดือดร้อนแบบฉุกเฉินใครช่วยผมก็เห็นแต่หน้าน้องคนนี้แหละ เห็นแต่หน้าน้องคนนี้ในทีวีเขาเกือบตายกี่ครั้งแล้วเรือคว่ำสกูตเตอร์คว่ำ ไอ้คนพูดอ่ะมันง่ายพูดว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ แต่ขอโทษนะฮะเป็นแค่พูด พูดแล้วไม่ทำพูดง่ายพูดให้คนอื่นเสียหายพูดง่ายพูดที่เจาะ พูดง่ายแต่เวลาทำทำยากถามว่าคุณกันเนี่ย ตอนเตรียมการก่อนจะเกิดสงครามเนี่ยเขาเสี่ยงตายไหม เขาโคตรเสี่ยงตายเลยไม่รู้ระเบิดจะลงวันไหน ถามว่าหน้าอย่างนี้เลยฮะจะเป็นคนโกง อาจจะมีหนวดเหมือนนะ ดาราผู้ร้ายในหนังแต่จิตใจเขาผมให้นึกถึงจิตใจเขาที่อายุแค่นี้ ผมนี่60แล้ว แต่เขาอายุแค่นี้เขาทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง คุณต้องดู output มันคืออะไรคือผลลัพธ์ของมัน เขา save ชีวิตทหารไปเท่าไหร่ save ชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ ทุกคนอ้างว่าทหารก็มีงบนี่แล้วใครไปตัดงบล่ะ พรรคไหนไปตัดงบทหาร เข้าใจคำว่าฉุกเฉินไหมฮะฉุกเฉินแปลว่า เหมือนอุบัติเหตุที่มันไม่มีการเตรียมการน่ะแต่คนที่มีจิตใจดีงามแบบนี้แล้วลุกขึ้นมายืน แบบนี้แล้วก็เวลาทำมูลนิธิอ่ะ ผมรู้วิธีจดมูลนิธิอ่ะมันจะมีข้อหนึ่งเขียนไว้เลย ถ้ามูลนิธิหยุดแล้วคุณจะมอบทรัพย์สินทั้งอะไรให้ใคร ก็ให้คนสนิทก็ได้ให้ใครก็ได้ที่เรารู้จักว่าเขาทำมูลนิธิและมีศักยภาพ น้องกันก็อาจจะคิดง่ายๆอย่าลืมเขาเป็นเด็กนะฮะ แต่จิตใจเขาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเมืองนี้หลายคน หลายเท่าผมว่าสิ่งนี้ ควรจะส่งเสริมไม่ใช่ทำลาย ทำลายเพื่ออะไร ก็มีวาระซ่อนเร้นกันทั้งนั้นบางคนอยากได้แสงบางคนอยากได้เรื่องบางคนอยากเป็นข่าว ผมมานั่งข้างนอกเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ให้เข้า ผมงง ผมเป็นประชาชนจะมาเชียร์เข้าไม่ได้แปลว่าอะไร ผมให้กำลังใจเขาในใจมาเสมอในใจนะ คอยอวยพรให้เขาเสมอว่าพระเจ้าอยากให้เขาเป็นอะไรนะคนแบบนี้ผมอยากมีสัก100 คนในประเทศไทย อันนั้นผมยังไม่ได้อยาก ไม่เป็นไรแต่ว่าผมว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็ ลงมือทำโดยไม่คิดอะไรมากคนลงมือทำโดยไม่คิดอะไรมากเห็นน้ำเชี่ยวออกไปขับจะไปช่วยคนให้ได้นั่นก็คล้ายกับการที่เขาตัดสินใจจดมูลนิธิ ผมมาเข้าใจบริบทของการทำมูลนิธิพอมีคนบริจาคมาเอาไงดีวะเงินมันเยอะทำไงดีทำไงดีก็จดมูลนิธิเพื่อให้การบริจาคนั้นถูกต้องตามกฎหมายแต่การจดจะใช้ใครอะไรยังไงกรรมการอย่างไรเป็นรายละเอียดครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกเพราะชื่อมันคือชื่อกันจอมพลัง แล้วก็ไปทำประโยชน์ให้เห็นเป็นรูปธรรม มันเป็นรูปธรรมมีใครบ้างว่าเอาเขารับเงินจะไปทำถนนและไม่มีถนนสักเส้นหนึ่ง ไปทำ บังเกอร์และไม่มีบังเกอร์สักอันไปทำส้วมและไม่มีส้วมสักอย่าง ผมว่าเรื่องนี้มันจบ นะครับมันจบแล้วผมก็มาให้กำลังใจน้องกันนะฮะ ว่าคนอย่างน้องกันเนี่ยผมจะรักษา นะครับผมจะรักษาไว้และให้สังคมไทยมองคนแบบนี้ไว้ นะครับ ได้ครับอ่ะ
หนูขอพูดหน่อยได้ไหมคะ หนูขอ ส่ง คำพูดคำนี้ไปถึงสสไอ ขอสั้นๆนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าคุณที่คุณทำที่คุณพูดทุกวันนี้ที่คุณหน้าที่ของคุณคือโพสต์เฟซบุ๊กหรือคุณอยากเป็นดาราหรืออะไรหรือเปล่าแต่คุณเข้าใจ คนที่เขาอาศัยอยู่ชายแดนคนที่เขารอคนที่เขาอยากทำมาหากินคนที่เขารอคนที่ทำจริงๆทำจริงๆโดยการที่ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่สิ่งที่คุณทำน่ะมันทำให้ประชาชนเขาเสียใจ ให้กำลังใจพี่กันนะคะให้กำลังใจมากๆแล้วก็เป็นตัวแทนพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจคุณกันขอบคุณมากค่ะ สู้ๆนะคะ